โย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องผมอีกเลย วาดรูป ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนที่ 7 ขั้นตอนที่
เย็นๆก็นอนง่วงนอนดีเลย
ที่บ้านติดแอร์ไหม
ติด แต่อยู่บ้านมันต้องใส่เสื้อหนาวนอนนะผมเนี่ย
หนาว
มันไอแต่ก่อนว่าไอทีนี้ก็ไม่ไอใส่เสื้อหนาวนอนนี่เลย ลูกผมมันชอบ
ต่อไปครับ
เขาชอบแอร์
ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4
ผมจะไปฝึกล้างแอร์ ล้างเก่งๆ ไปรับล้างแอร์
ล้างแอร์ก็ดี
ก็วันพุธ
ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอน
มันไม่ได้ล้างยากนี่หล่ะ
ไป
ไม่ได้ทำอะไรมากเนาะ
ถอดออกกัน ฝาครอบออกมาแต่ว่าเป่าออก
เนาะ